ส่งงานหน่อย ไป อุ้ยลมแรงมาก ต้านลมมากครับ อ่ะ สวัสดีครับ ยังไงก็ไปดูคลิปที่ผมตัดมาสั้นๆ เมื่อกี้นี้นะครับกับเจ้า Cayenne e-Hybrid ที่ได้ทำการ Reflash นะครับ หรือใครจะเรียกว่า Remap Remapping อะไรก็แล้วแต่ ผมใช้คำว่า Reflash เต็มระบบแล้วกันนะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือผมทำแบบมิตรภาพนะครับ ไม่ได้หวังผลกำไรอะไรมากมาย เราทำกันแบบ อยากแบ่งปันความสนุกนะครับ เรียกง่ายว่าพลิกจากรถบ้านๆแทบจะเป็นซูเปอร์คาร์ได้เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองทักมานะครับ พิมพ์ at ก่อน แล้วก็ AZC Original นะครับสะกดง่ายๆนะครับ แล้วไว้คุยกัน เพราะว่าจริงอาจจะไม่ได้ทำแรงก็ได้ add ไลน์มาคุยกันเล่นๆก็ได้ครับ ในฐานะที่ก็ใช้รถรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็ มีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเคลือบกงเคลือบแก้วติดฟงติดฟิล์มได้หมดนะครับ ลองดูครับ ผม AZC Original และแจ่มลำจุงเบยนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ สวัสดีครับ ไปนะครับ